ทุกคนวันนี้อ้อมจะพาทุกคนมารีวิวบ้านเดี่ยวหลังนี้เอง เพราะว่าเจ้าของบ้านค่ะพี่นุแอบซ่อนตัวดู Netflix อยู่ข้างบน <laughs> แต่ไม่เป็นไรวันนี้อ้อมจะรับหน้าที่พาทุกคนทัวร์บ้านหลังนี้เอง ทุกคนแบบเห็นตรงภายนอกบ้านทุกคนอาจจะเอ้ยมันก็หน้าตาธรรมดานี่ แต่ว่ามันไม่ธรรมดาตรงที่ความ detail ของพี่นุค่ะ ความ detail ของเจ้าของบ้านคืออ้อมรู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งที่อ้อมได้รับคำแนะนำจากพี่นุแบบตอนที่นั่งคุยกันน่ะมันเป็นสิ่งที่สำคัญนะ แต่ว่าหลายๆคนที่กำลังทำบ้านน่ะมองข้ามไป แล้วมันก็สำคัญมากด้วย เลยรู้สึกว่าเออเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยพวกเนี้ยถ้าพาทุกคนมาทัวร์บ้านหลังเนี้ยมันน่าจะได้ประโยชน์กลับไปบ้างอ่ะไม่มากก็น้อยอ้อมคิดว่ามากเลยแหละ แต่ว่าเข้ามากันก่อนค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ พื้นที่ดินเขา สองร้อย ตารางวา พื้นที่ใช้สอยเขา สามร้อยแปดสิบสี่ ตารางเมตร มีชั้นสองเนี่ยมี สาม ห้องนอนด้วยกัน ชั้นสามเนี่ยมี สอง ห้องนอนด้วยกัน เพราะว่าสมาชิกในครอบครัวนี้นะคะ ก็จะมีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณลูก สาม คน story นะคะ บ้านหลังนี้เลยคือด้วยความที่เขามีลูก สาม คนใช่ไหมแต่ว่าเดิมอะอยู่หมู่บ้านจัดสรรกันแล้วก็คุณลูกต้องใช้ห้องน้ำร่วมกัน สาม คน หนึ่ง ห้อง ก็ เกิดการเปิดศึกค่ะ <laughs> เกิดการแบบทะเลาะกันแอะอีแอะอีแอะนิดหน่อย ก็เลยชวนคุณพ่อค่ะว่าแบบเออเรามาสร้างบ้านกันเถอะอะไรอย่างนี้ แล้วก็ตรงเนี้ยค่ะที่ดินผืนนี้เป็นที่ดินออฟฟิศเดิม ก็ทุบออฟฟิศค่ะ แล้วก็สร้างบ้านขึ้นมาค่ะ พื้นที่ สองร้อย ตารางวาแบบพอดิบพอดี มันพอดีแล้วก็ suitable แล้วก็กว้างขวางมากๆสำหรับครอบครัวที่อยู่กัน ห้า คนนะทุกคน แต่ว่าความน่าสนใจอ่ะคืออ้อมรู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นสิ่งที่เริ่มตั้งแต่ตอนเริ่มก่อนจะก่อสร้างอะทุกคน คือตัวพี่นุอะค่ะเลือกที่จะเดินเข้าไปหาบริษัทรับสร้างบ้าน บริษัทที่สร้างบ้านหลังนี้คือ Royal House นะคะ แต่ว่าพอตัวพี่นุได้แบบมาแล้ว เลือกแบบมาแล้วเออบ้านหลังนี้เป็นแบบมาตรฐานนะคะ ที่พี่นุเล่าให้ฟังว่า เห็นปุ๊บ เห็นตั้งแต่ในเว็บไซต์ยังไม่ได้คุยก็ชอบเลย รู้สึกว่าบ้านหลังนี้มันเกิดขึ้นมาเพื่อครอบครัวเรา แล้วก็รู้สึกว่าเออห้องสัดส่วนทุกอย่างทุกคนมีห้องน้ำในตัวมันพอดีมาก เลือกหลังนี้เลยเข้าไปคุยแล้วก็ยังยืนยันว่าเป็นหลังนี้อยู่พอได้แบบบ้านมาแล้ว พี่หนูเลือกที่จะเอาแบบบ้านเนี้ยค่ะ ไปปรึกษา interior เลย เพราะว่า interior จะเป็นคนมาช่วยตบฟังก์ชันให้ แล้วทุกอย่างอะค่ะให้ interior ออกแบบให้เสร็จตั้งแต่ก่อนที่จะเริ่มก่อสร้าง เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีแบบวับวับแบมแบมโผล่แบบที่มันน่าขัดใจ เพราะว่าเรามาทำทีหลังเนาะ แต่ว่าความน่าสนใจไม่ได้อยู่แค่ Royal House กับ interior เท่านั้นนะคะ พี่นูเลือกที่จะเอาช่างแอร์เข้ามาด้วยตั้งแต่ตอนออกแบบบ้านเลย ตั้งแต่ก่อนเริ่มทำบ้าน เพราะว่าบ้านหลังเนี้ย ทุกคนจะไม่เห็นท่อแอร์เลย ทุกคนเนี่ย <laughs> ทุกคนดู ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าหงุดหงิดมากนะ แต่ทุกคนแบบจะไม่เห็นท่อแอร์แบบเดินไปเดินมา ภายนอกบ้านก็คือคอมเพรสเซอร์ตั้งอยู่ในจุดที่มันควรจะเป็น แล้วก็อยู่ในจุดที่มันเรียบร้อยของมัน เพราะเนี่ยค่ะมันเป็นการผนึกกำลังกันระหว่าง interior บริษัทรับสร้างบ้านแล้วก็ช่างแอร์เออเข้ามาดูพร้อมกันเลยแม้แบบเรื่องนี้อ้อมว่าเฮ้ย เออจริงด้วยมันสำคัญ เพราะว่าหลาย ๆ บ้านก็คือต้องเกิดการเจาะเกิดการอะไรเนาะไม่งั้นก็จะเป็นแบบสายท่อลอย ๆ มาอะไรอย่างงี้ก็เลยเอ้ยจริงๆแล้วช่างแอร์ก็สำคัญเหมือนกันอะแต่ว่าเรามาดูในตัวบ้านกันก่อนค่ะทุกคนเข้ามาเจอโถงกลางใช่ไหมคะที่เป็นโซน living area จริง ๆ เกิดการปรับฟังก์ชันนิดหน่อยเนาะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันจะเปิดกว้างเลยพอ living area เอ่ออ้อมอ่ะอยากมา represent โซฟาตัวนี้จังเลยทุกคนโซฟาตัวนี้นะคะ เกิดจากการที่พี่นุไปสั่งโรงงานทำเอาแบบจาก interior ไปสั่งทำแล้วก็ก็เลือกเนื้อผ้า เลือกความสูงเลือกอะไรต่างๆ มาเอง ทุกคนมันใหญ่แบบมันใหญ่มากมันใหญ่น่าจะประมาณ สาม เมตร หรือ สามจุดห้า เมตร ราคาเบ็ดเสร็จโซฟาตัวนี้ ห้าหมื่นห้าพัน บาท เนี่ยแหละความน่าสนใจอยู่ตรงเนี้ยแหละ ราคาดีมาก พอถัดจากโซน living นะคะ เราจะเจอกับโซน dining ตรงนี้ dining ตรงนี้ อันนี้ก็จะหรูหราหน่อย ตามที่หลาย ๆ บ้านบอกกันนะคะ เสียงลือเสียงเล่าอ้างว่าโซฟากับโต๊ะกินข้าว เราต้องให้ความสำคัญกับเขา เพราะมันเป็นหน้าตาของบ้านเลย อันนี้ก็คือจริง ยืนยันว่าจริง แต่ว่าตรงนั้นโซฟาเราได้ราคาดีไปแล้ว ตรงนี้ก็เลยเป็นชุดโต๊ะทานข้าวไม้สักค่ะ ชุดโต๊ะทั้งเซตนี้นะคะ ไม้สักแท้ราคาเบ็ดเสร็จอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่น นี่ อันนี้อยากจะแบบมาให้ทุกคนดูเฉยๆ เพราะว่าหลายคนเวลาเอาไปเปิดก็ชอบถามใช่ไหมว่าแบบชุดโต๊ะนี้เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่อะไรอย่างงี้ ก็ สองแสนสี่หมื่น นะจ๊ะโต๊ะนี้ ตรงนี้จะเจอกับ pantry เล็กๆ ค่ะ เป็น pantry ที่แบบเหมือนอารมณ์ครัวฝรั่งเนาะ มีเตาอบเล็กๆ น้อยๆ แล้วก็มีตู้เก็บของ แต่ว่าตู้เก็บของจุใจมากเลยนะ เพราะมันลึกมาก ลึกกว่า หกสิบ เซนอีกนะอ้อมว่าเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นอารมณ์ pantry เบาๆค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีครัวแบบ full option ข้างในอีกทีหนึ่ง แต่ว่าก่อนจะไปถึงครัวค่ะทุกคน พาทุกคนมาดูกับ powder room ก่อน นี่ อันนี้จะเป็น powder room ไว้สำหรับแขกเนาะสำหรับคนที่อยู่ในบ้าน เพราะว่าบ้านหลังนี้มีห้องน้ำในตัวครบทุกคน อีกหนึ่งความน่าสนใจตรงนี้ค่ะ อ๋อประตูครัว เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาเราถือจานถือแบบถืออะไรจะมาเก็บในครัวเนาะ เราอะสมมุติเราใช้บานประตูเลื่อนแล้วแล้วมันยังไง มันก็ต้องใช้เท้าใช่ไหมใช้เท้าเปิด แล้วเราก็ใช้ใช้ตูดปิดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ อันเนี้ยก็คือตัวลูกสาวค่ะ ตัวลูกสาวคนโตเป็นคนขอพี่นุว่าเออติดไม่ได้หรอ มีประสบการณ์จากบ้านเก่าเนาะว่าเออมันเปิดลำบากอะไรอย่างงี้ ในครัวก็จะเป็นในครัวอันนี้ก็คือเป็นครัวไทย full option เลยค่ะทุกคนส่วนตรงนี้ก็จะเป็นทำเป็นส่วน built-in ทั้งหมดค่ะ ความน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งมันจะอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน เราออกมาจากประตูครัวใช่ไหมคะ ทางนี้ค่ะเราจะเจอกับอีกห้องหนึ่ง ตรงนี้มันจะเป็นโซนซักล้าง outdoor เล็กๆค่ะ แต่ว่านี่ นี่ค่ะ อันนี้เป็นห้องซักรีดแบบ full เลย แล้วก็ทาง interior ค่ะ เขาก็ปรึกษากับสถาปนิกของ Royal House แล้วก็ต่อเติมออกมาเป็นฟังก์ชันตรงนี้ แล้วมันต้องอยู่ตรงนี้ แล้วมันก็ suitable มากๆ เพราะว่ามันมีตู้เก็บของโต๊ะรีดผ้าทุกอย่างพร้อม เครื่องอบผ้า เครื่องซักผ้า ติดแอร์ ซิงค์ล้างจาน คือมันสะดวกกับการใช้งานมาก เพราะว่าบ้านหลังนี้ไม่มีแม่บ้านค่ะ คือทุกคนทำกันเอง แล้วทุกคนจะเห็นว่าเออบ้านมันเรียบร้อยมาก เพราะว่ามันเกิดการจัดสรรฟังก์ชันที่ดีเนี่ยแหละ เดี๋ยวต่อไปอ้อมจะพาทุกคนขึ้นไปดูข้างบน ไปดูห้องนอนกันค่ะ โอ้ทุกคนก่อนที่จะขึ้นชั้นสองอ้อมขอแวะตรงนี้นิดนึง ตรงนี้มันจะเป็นพื้นที่ใต้บันไดเนาะ มันก็จะมีห้องเก็บของใต้บันได แต่ว่าตรงนี้ค่ะ มันเป็นเหมือน built-in ตู้เก็บของทั่วไป จริงๆแล้วมันคือตู้ซ่อนไฟค่ะ เพราะว่าตู้ซ่อนไฟ ตู้ไฟที่นี่ใหญ่มาก ตู้ไฟที่นี่ใหญ่มาก มันก็จะเนี่ย แล้วเขาก็เลยทำเป็นตู้ซ่อนแบบนี้เป็นบานเลื่อนพับเหมือนอารมณ์บานเฟียมอ่ะ เป็นบานเฟียมเล็กๆอ่ะ แล้วมันเหลือที่เก็บของอีกเยอะแยะเลยอ่ะ อ้อมก็เลยว่าเอ้ยอ้อมชอบมุมนี้จังเลยอ่ะ เพราะว่ายังไงมันเป็นมุมที่มันต้องมีอยู่แล้วอ่ะ แล้วมันบดบังสายตาจากตู้ไฟที่ ที่ขุ่นข้องหมองเคืองใจเนาะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยอ้อมเลยรู้สึกว่าเออมันน่าจะเป็นไอเดียที่ ก๊อปปี้ได้ ก๊อปปี้ได้ <laughs> ไปเราไปชั้นสองกันจริงๆแหละ พอทุกคนเจอโต๊ะไม้สักแท้ข้างล่างแล้วใช่ไหมคะ บันไดค่ะ ไม้มะค่าแท้ แล้วก็ตรงพื้นค่ะ พื้นชั้นสอง แล้วก็พื้นชั้นสามทั้งหมดค่ะ พี่นุเลือกใช้ไม้ปาเก้ ไม้ปาเก้ ไม้สักแท้นะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูห้องนอนเล็กกันก่อนนะคะ ชั้นสองเนี่ยมีสามห้องด้วยกัน คือที่พาไปดูทั้งหมดนะ เดี๋ยวอ้อมจะพาทุกคนเปิดทั้งหลังเลย เพราะว่าอ้อมรู้สึกว่าเบ็ดเสร็จแล้วอะหลังเนี้ยรวมทุกหมดรวมทุกอย่างอะราคามันออกมาดีมาก ก็เลยอยากพาทุกคนดูให้ทั่วเลย นี่อะห้องนอนเล็กห้องแรกค่ะทุกคนเป็นห้องของคุณแม่เป็นห้องของคุณภรรยาพี่นุนี่แหละเนาะก็จะเป็นห้องน่ารักตอนแรกเดินเข้ามาแบบพี่นุห้องนี้ห้องลูกสาวเหรอคะ ว่าห้องนี้น่ารักแบบน่ารักมากเลย ก็จะมี built-in ตามฟังก์ชันที่จำเป็นต้องใช้นะคะทุกคนมีตู้เสื้อผ้า built-in มีชั้นทีวี built-in เนาะแล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้ง built-in มีเตียงมาตั้ง ตรงนี้วางเตียงห้าฟุตนะคะ ก็กว้างใหญ่พอสมควรเนาะแล้วก็ถัดมาห้องน้ำนี้ ห้องน้ำนี้จะออกเป็นโทนแบบเรียบๆขาวๆนิดนึง ซึ่งชั้นสองกับชั้นสามเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นแฝดกัน เดี๋ยวเราพอเราขึ้นไปข้างบนเนี่ยเราก็จะเห็นห้องแฝดกับห้องนี้อีกห้องนึงที่อยู่ชั้นสามเนาะเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนเล็กอีกห้องนึงที่อันนี้อ้อมชอบที่สุดในบ้านเลย เพราะว่า เท่อะ <laughs> ห้องนี้เท่มาก ทาดา นี่ค่ะ ห้องนี้เป็นห้องของคุณลูกชายคนเล็กค่ะ คุณลูกชายคนเล็กเขาได้คือต้องบอกว่าพี่นุเขาให้อิสระกับลูกในการเลือกเนาะว่าแบบเอ้ยใครจะจัด mood and tone ไหนในห้องตัวเองเอาเลย แล้วเนี่ย interior เขาใช้แบบลามิเนตลายหินนะคะ ทุกคนแบบเป็นหินเหมือนหินแท้ texture texture เป็นหินเลยอะเนี่ย texture สนิมแท้อย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบ มันดูสวยจังเลย มันดูเท่ mood มันดีมากอะห้องเนี้ยแล้วคนแล้วก็กว้างด้วยนะคะ มีการวางโซฟาตัวเล็กสำหรับนั่งดูทีวีเนาะ ถ้าเพื่อนมาห้องก็คือรับแขกห้องนี้ได้แบบพอดีเหมือนเหมือนคอนโดหนึ่งห้องที่รับแขกสบายๆ แล้วมี walk in closet ของตัวเองด้วยใหญ่กว่าห้องคุณแม่ไปอีกทุกคน นี่ค่ะ นี่เดินเข้ามา อันนี้ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งเนาะที่ทำไมพี่นุถึงเลือกไม้ที่เป็นไม้สักที่แบบสีเขาอ่อนนิดนึง เพราะว่าแต่ละห้องค่ะเขาเอาโทนสีไม่เหมือนกัน ถ้าเราเลือกสีเข้มมา มันจบเลยนะ ห้องหนึ่งขาว ห้องหนึ่งสีไม้ ห้องหนึ่งเท่ ห้องหนึ่งเทา แล้วแบบ ไม้แดงขึ้นมาเลย <laughs> อย่างเงี้ย มันก็จบเลย พอเลือกพื้นสีอ่อนไว้ก่อน มันก็จะ safe ที่สุดเนี่ย อันนี้ อันนี้ อันนี้เป็น อันนี้เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ของห้องน้ำก็มาสไตล์แบบดิบๆเท่ๆค่ะ เป็นเทาๆหินหินไม้ไม้อะไรอย่างงี้ โตมาต้องโตมาต้องเท่มากเลยหนู <laughs> เดี๋ยวพาไปดูห้องถัดไปของชั้นนี้นะคะ ห้องถัดไปของชั้นเนี่ยจะเป็นห้องนอนของพี่นุเองแล้ว ซึ่งเป็นห้อง master ค่ะ จะใหญ่ที่สุดในบ้านหลังนี้ แต่ว่าจะแยกออกมาค่อนข้างจะเป็นเอกเทศนิดนึง คือจะไม่มีห้องแฝดแบบนี้ในชั้นสามนะคะ เขาจะอยู่ชั้นสองตรงฝั่งหน้าบ้านเลย นี่ท่าดา นี่ห้องใหญ่มาก ห้องใหญ่แบบใหญ่ใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลย เราเจอกับห้องน้ำทางซ้ายมือนี้ก่อนค่ะ เนี่ยห้องนี้มันก็เหมือนคอนโดสตูดิโอหนึ่งห้องเลยอะเนี่ยทุกคน อันนี้ก็คือเป็นห้องน้ำโทนสีเทาๆ เป็นห้องของพี่นุเอง แกบอกว่าแกไม่ได้ซีเรียสเรื่องการตกแต่งมาก พี่นุจะเป็นคนเน้นฟังก์ชันมากๆ ก็เลยต้องเอา interior ค่ะ เข้ามาตอนออกแบบคุยกับทาง Royal House เพื่อเพื่อคอยประกบไม่ให้มันฟังก์ชันจ๋าเกินไป เดี๋ยวมันจะไม่สวยเนี่ยค่ะ แล้วก็ทางนี้ค่ะทางนี้ก็จะเจอกับโซนที่นอนใหญ่ๆ กว้างๆ วางเตียงหกฟุตได้สบาย วางเตียงหกฟุตสองเตียงยังได้เลย อันนี้ก็จะเป็นห้องที่มากับแบบมาตรฐานเลยนะคะ ถ้าเกิดใครแบบชอบบ้านหลังนี้ เลือกบอกเลยเขาว่าอยากได้แบบมาตรฐานหลังนี้ ห้องทั้งหมดที่อ้อมพาไปดูก็คือจะมีมีแบบนี้เลยนะคะ ยกเว้นอย่างเดียวที่ต่อเติมเพิ่มมาก็คือห้องซักรีดเท่านั้นเอง มีระเบียงส่วนตัวด้วย ระเบียงกว้างใหญ่ไพศาลสามารถแบบออกมารับลมชมวิวได้สบายมากๆ โต๊ะเครื่องแป้งอย่างใหญ่ หรือจะเป็นโต๊ะทำงานก็ได้ เพราะพี่นุเป็นผู้ชายเนาะ พี่นุก็จะมีวางปริ้นตุ้งปรินเตอร์อะไรเงี้ย คือมันใหญ่มันกว้างมากๆ เดี๋ยวอ้อมพาไปดูชั้นสามต่อนะ ชั้นสามก็จะแบบเป็นเหมือนอีก mood หนึ่งเลยอะถึงมันจะเป็นห้องแฝดของสองห้องนอนเล็กนี้ แต่ว่าเขาก็มีครัวของเขาส่วนตัวคือแทบไม่ต้องลงมาข้างล่างเลย พอมาถึงชั้นสามค่ะ ก็จะเป็นอีก mood อีก feel หนึ่งแล้ว คือทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะคะ พื้นยังเป็นปาเก้เหมือนเดิม แต่ตรงนี้เขามีครัวส่วนตัวเพิ่มอีกหนึ่งค่ะ ความที่อยู่ชั้นสาม ถามคุณพ่อแล้ว คุณพ่อบอกคุณพ่อตั้งใจ ต้องการให้ลูกสาวสองคนนะกินอยู่อยู่ตรงนี้เลยเนาะ ก็คือใช้ครัวแล้วก็นอนอะไรจะกินข้าวในห้องนอนก็ได้ แต่ว่าสุดท้ายคุณพ่อก็บอกว่าลูกก็ลงไปกินข้าวข้างล่างกับคุณพ่ออยู่ดี มาค่ะ ตรงนี้จะเป็นห้องนอนของลูกสาวคนกลางนะคะ ห้องเนี้ยห้องข้างล่างใช่ไหมที่อยู่เป็นคู่แฝดกับห้องเนี้ยอ้อมบอกว่าเขาเท่มากอ้อมชอบมาก ห้องนั้นอะเท่ที่สุดสวยที่สุด แต่ว่าห้องเนี้ยน่าอยู่ที่สุดทุกคน cozy มาอบอุ่นไหมคือมันแบบมันน่ารักไปหมดเลยอะคือมันเข้ามาแล้วมันรู้เลยว่าแบบห้องเนี้ยเป็นห้องของลูกสาวอะแล้วรู้เลยว่าห้องเนี้ยเป็นห้องของผู้หญิงแบบผู้หญิงผู้หญิงจริงๆอะทุกคนมันน่ารักแบบมันน่ารักไปหมดเลยอย่างลูกสาวคนกลางค่ะ ก็เลยแบบออกมาเป็นโทนชมพูหวานแหววฟริ้งเฟลสดใส โซฟาก็เลือกเป็นโซฟาที่นั่งตัวเดียวค่ะ แบบปรับระดับเอนไฟฟ้าตัวนี้ราคา หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถือว่าราคาดีเนาะตัวนี้ค่ะเพราะว่าเห็นพี่นุบอกว่าเออเขาไม่ได้จะรับแขกอะเขานั่งของเขาอยู่คนเดียวเขาก็ไม่รู้จะเอาโซฟาตัวใหญ่ไปทำไมเออเลือกถูก เห็นด้วย แล้วก็ทางนี้ก็จะเป็น walk-in closet แบบเดียวกับห้องของน้องชายเนาะทุกคน มีห้องข้างๆค่ะ เหลือห้องสุดท้ายแล้ว จะเป็นห้องของลูกสาวคนโต เป็นห้องแฝดกับห้องคุณแม่ที่อยู่ชั้นสองเนาะ sizing จะใกล้กันเลยทุกคน นี่เลย นี่ค่ะทุกคน เห็นไหมเป็นแฝดกับคุณแม่เลย แบบแทบจะเป๊ะๆโคลนนิ่งกันมา แต่ว่าความแตกต่างก็คือเลือก built-in เองเหมือนกันค่ะทุกคน ห้องนี้ก็คือแบบจะตู้เสื้อผ้าเยอะ ตู้เก็บของเยอะกว่าห้องคุณแม่หน่อย เพราะว่าแบบพอเป็นลูกสาวคนโตก็จะแบบชอบแต่งตัวชอบอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นห้องน้ำค่ะทุกคน ห้องน้ำทางนี้ อันนี้ก็คือโคลนนิ่งกับคุณแม่เป๊ะๆเลยอะโทนสีเดียวกันทุกอย่างแบบเป๊ะปังแบบนี้เลยทุกคน เนาะ แล้วเดี๋ยวเรื่องงบประมาณต่างๆเนาะ เดี๋ยวอ้อมเล่าให้ทุกคนฟังข้างล่างค่ะ เรียบร้อยค่ะทุกคนเป็นไงใหญ่โตไหมใหญ่โตแต่ว่ามันพอดีมากเลยนะสำหรับบ้านห้าคน บ้านหลังนี้นะคะทวนอีกรอบก็คือห้าห้องนอนหกห้องน้ำหนึ่งห้องครัวแล้วก็หนึ่งห้องซักรีดค่ะทุกคน พื้นที่ดินสองร้อยตารางวา พื้นที่ใช้สอยสามร้อยแปดสิบสี่ตารางเมตร รวมห้องซักรีดที่ต่อเติมเพิ่มมาแล้วเอออันดับแรกเลยที่พี่นุฝากอ้อมมาบอกทุกคนนะคะ คือพี่นุให้ความสำคัญกับโครงสร้าง มากมากมาก เพราะฉะนั้นในส่วนของตัวบ้านโครงสร้างบ้านพี่นุกจะเลือกบริษัทที่ค่อนข้างได้มาตรฐานหน่อย มีธรรมาภิบาลสูง อย่างเช่นแบบสมมุติเวลา refund ของเปลี่ยนวัสดุอะไรเงี้ยค่ะ เอาวัสดุตัวนี้ออกเอาวัสดุตัวนี้ไปใส่แทนอะไรเงี้ยคิดราคาที่มันสมเหตุสมผลไม่ใช่แบบมาแอบบวกแอบลดเวลาเราจะลดของเพิ่มของอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือพี่นุแจ้งว่า Royal House ไม่มี แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีความรับผิดชอบสูง คือมีปัญหาเรียกแก้แก้มาปุ๊บโทรเรียกแก้ไม่อิดออดอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็คือเป็นความประทับใจหนึ่งซึ่งอ้อต้องบอกว่าของที่นี่นะคะสำหรับตัวโครงสร้างทาง Royal House สาขาศรีนครินทร์เป็นคนสร้างนะคะ และก็ส่วนอันดับสองที่พี่นุให้ความสำคัญก็คือเรื่องของความสวยงามและความสวยงามก็เป็นสาเหตุที่พี่นุเอา interior ค่ะ เข้ามาคุยกับทาง Royal House ตั้งแต่ขึ้นแบบเลย ตั้งแต่ก่อนเริ่มก่อสร้างเลย มันถึงได้ลงตัวขนาดนี้ไม่ต้องทุบไม่ต้องเจาะไม่ต้องอะไรใหม่เลย โดยเฉพาะสำหรับคนที่สนใจแต่เรื่องฟังก์ชัน อันนี้แนะนำให้เอา interior เข้ามาใส่พร้อมสร้างบ้านด้วยนะคะทุกคน ส่วนอันดับ สาม เลยที่พี่นุให้ความสำคัญก็คือเรื่องช่างแอร์ค่ะ ช่างแอร์เนี่ยจริงๆแล้วเป็นช่างที่ทาง Royal House แนะนำมาอีกทีนึง แต่ว่าคุยแยกด้วยการที่พี่นุต้องการหา solution ที่ผมไม่ต้องการเห็นท่อแอร์ในบ้าน ถ้าใคร concern เรื่องคอมเพรสเซอร์แอร์ concern เรื่องท่อแอร์ออมก็แนะนำให้เอาช่างแอร์เข้ามาคุยตั้งแต่ตอนก่อสร้างพร้อมๆกับสถาปนิกพร้อมๆกับ interior ไปเลยเนาะ ทีนี้มาถึงเรื่องงบประมาณค่ะ หลายๆคนอาจจะรออยู่เนาะ สามร้อยแปดสิบสี่ ตารางเมตรค่ะ พี่นุใช้เงินไปกับตัวโครงสร้าง เฉพาะตัวบ้านนะคะที่ทาง Royal House มาทำให้เนี่ยไป แปดจุดห้า ล้าน อันนี้เป็นตัวเลขแรกเลยที่พี่นุเห็น แล้วก็ค่อยตั้งงบประมาณทีหลัง ก็คือรู้แล้วว่าโครงสร้างบ้านเราจะประมาณนี้ แล้วเราจะเผื่อตกแต่งไปเท่าไหร่ พี่นุตั้งงบไว้ สิบสาม ล้านนี่เดี๋ยวมาดูกันนะว่าเกินหรือเปล่า พี่นุใช้ตัวโครงสร้างไป แปดจุดห้า ล้าน ใช้ interior ทั้งหลังรวมครัวรวมห้องซักรีดรวมทุกอย่างค่ะ สี่จุดห้า ล้าน ใช้เงินไปกับเครื่องใช้ไฟฟ้า ตู้เย็นทีวีลำโพงต่างๆ นานา หนึ่ง ล้าน แล้วก็ส่วนภายนอกค่ะ ส่วนภายนอกเช่นรั้ว การปรับที่ดินลงสนามหญ้าอะไรพวกนี้พี่นุใช้เงินไปประมาณ หกถึงเจ็ดแสน สรุปรวมเบ็ดเสร็จทุกอย่างอะค่ะ ทั้งบ้านหลังนี้พี่นุใช้เงินไปทั้งหมด สิบสี่ ล้านบาท เป็นบ้านที่บานปลายน้อยมากอะเป็นบ้านที่สร้างเองแล้วก็แบบบานน้อยที่สุดเท่าที่อ้อมไปเปิดมาแล้วอะทุกคน ตั้งงบไป สิบสาม จบงบไปที่ สิบสี่ คิดว่าน่าจะเป็นไอเดียดีๆ ให้กับคนที่กำลังทำบ้านนะคะ ถ้าเกิดใครอยากให้อ้อมพาไปดูบ้านแนวไหน สไตล์ไหน sizing ประมาณไหน ราคาประมาณไหน คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้ค่ะ เดี๋ยวอ้อมพาไป แล้วก็ขอบคุณ Royal House ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่นุที่ดู Netflix อยู่ข้างบนค่ะมากๆเลย <laughs> ที่อนุญาตให้อ้อมเข้ามาเปิดบ้านหลังนี้วันนี้ วันนี้อ้อมไปก่อนนะคะทุกคน อย่าลืมติดตามกันไว้นะคะ